สวัสดีครับผมกับสวัสดี อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่องส่องพระเสือบนนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์พิเศษนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ พิมพ์พุทธซ้อน เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ อันนี้จะอาจจะเป็นออกเนื้อผงเกสรนะครับ ลักษณะนะครับ คล้ายๆแบบสีเขียว ไม่ใช่สีขาวนะครับ มองดูอาจจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าออกเขียวก้านมะลินะครับ ในตระกูลเขียวก้านมะลิ ออกจะสีหม่นๆเทาๆเหมือนก้านมะลินะครับ ลักษณะ ดูเอาตามองค์พระเนื้อพระนี่ครับนะครับ ธรรมชาติของสมเด็จวัดระฆังไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรนะครับ ด้านข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับ แห้งหด ยุบย่นย่อเหี่ยวนะครับ เป็นตามกาลเวลานะครับ ธรรมชาติ องค์นี้ ด้านขอบจะเป็นธรรมชาติที่แตกลานนะครับ แตกลานขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ก็ใช้มาทุกคลิปนะ <laughs> เสียนไม้จิ้มฟันนะครับ ก็ว่ากันไปเอาชี้ง่ายให้ดูเนื้อพระนี่ครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ชัดเจนและความเป็น ธรรมชาตินะครับ ของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับช้าๆนี่ครับ ด้านข้างนี่ครับ อันนี้ด้านบนนะครับ อาจจะมีรอยหลุดล่อนของ เม็ดมวลสารนะครับ มวลสารตัวนี้องค์นี้จะละเอียดมากเลยนะครับ มีพระพักตร์ชัดเจนนะครับ พระพักตร์ ชัดเจนแล้วมีลักษณะท่าน นะครับ ใบหน้าท่าน รู้สึกท่านจะยิ้มนะครับออกมานะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นพระประธานนะครับ เป็นพระประธาน ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธชินสีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะนั่งซ้อนกันอยู่นะครับ จะมีองค์ใหญ่เป็นพระประธานใน อยู่ด้านหลังนะครับ มีองค์หน้าก็คือเนี่ยด้านหลังเป็นปางสมาธินะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์ ด้านหลัง จะเป็นพระพุทธชินสีปางมารวิชัยนะครับ คือนะครับนั่งเรียงโบอยู่บนฐาน ชุกชีนะครับ หรือฐานสิงห์3ชั้นนะครับ ธรรมชาติ เป็นมวลสารละเอียดนะครับ องค์นี้สวยสดงดงามนะครับ ความคมชัดลึกศิลปะของช่าง สังเกตข้างบนนะครับ จะมีรอยขอบกรอบกระจกที่บังคับแม่พิมพ์ในเกิดจากแม่พิมพ์ที่เขา ในอาจจะเป็นแม่พิมพ์หินนะครับ ถ้า มันจำไม่ผิดนะ อาจารย์โจ๊กหรือใครๆนะครับ ที่เขาศึกษาเรื่องแม่พิมพ์จะมีแม่พิมพ์ หลายๆแม่พิมพ์ที่ทำจากทองเหลืองทองคำนะครับ แม่พิมพ์หินลับมีด นะครับ เยอะแม่พิมพ์ไม้ก็จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ไม้ก็จะเป็นไม้สักไม้อะไรที่เขาแกะนะครับ ไม้ที่มีเนื้อ แข็ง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 สามารถทำบล็อกนะครับทำเป็นบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ตามแต่ช่างนะครับ ช่างก็จะมีเยอะนะครับ ช่างชาวบ้านช่างสิบหมู่ช่างกรมวังหน้าวังหลังนะครับช่างบ้านช่างหล่ออะไรเยอะแยะนะครับ ท่านที่มีความรู้ความสามารถในยุคนั้นสมัยนั้นที่แกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จพุทธจารย์โตท่านนะครับ โดยใช้หลักของหาพระสำคัญสำคัญในวัดสำคัญในประเทศไทยเรานะครับเป็นพระประธานเป็นต้นแบบของแม่พิมพ์นะครับจะมี พระพุทธชินราชอย่างนี้นะครับในโบสถ์ในวัดประธานนะครับปางสมาธิปางอะไรก็แล้วแต่พระพุทธชินสี นะครับมาเป็นแม่แบบแม่พิมพ์ในยุคนะครับมันจะมี3ยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ แต่ละยุคจะใช้มวลสารไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความทันสมัยของ เทคโนโลยีนะครับ สมเด็จวัดระฆังก็ประวัติสร้างเยอะนะครับสร้างมาตั้งแต่ ยุคต้นก็ราวๆปี 2400 ขึ้นมาจน 2415 นะครับ ถ้าอยากได้รวมก็ถ้าฮิตหน่อยก็ 2411 นะครับที่เห็นกันเยอะๆนะครับ ก็แล้วแต่นะครับตามประวัติตามบันทึกนะครับศึกษาเยอะๆครับนำ มาแบ่งปันความรู้เยอะๆนะครับพุทธซ้อนองค์นี้นะครับถ้าอยู่ในมือท่าน ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ผมเคยได้เห็นหลายท่านนะเปิดราคาหลัก10 ล้านขึ้นไปนะครับ เป็นเพียงแม่พิมพ์อีกหายากอยู่นะครับถ้าสวยๆนะครับ ยินดีให้ตรวจสอบ ทุกสถาบันนะครับ ทุกสถาบันทุกเทคโนโลยีที่มีนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเซมเครื่องสแกน นะครับก็ว่าไปนะครับ ตรวจสอบพระสมเด็จนะครับ นี่ครับธรรมชาติช่องส่องพระเสือบนนำเสนอพระที่มีในมือให้พิจารณาตามเนื้อพระมวลสารพระนะครับ พระสมเด็จนะครับ ดูที่เนื้อนะครับดูที่เนื้อเป็นหลักนะครับเนื้อพระใช่ไหมนะครับ มวลสารตรงไหมนะครับแม่พิมพ์เป็นรองนะครับให้ดูมวลสารเป็นหลักนะครับดูที่ ให้ดูพระดูที่เนื้อนะครับ ส่วน ให้ใช้หูฟังนะครับพิจารณาเอาตามนะครับความเป็นจริงที่เราได้เรียนรู้ศึกษามานะครับ สมเด็จวัดระฆังต้องชัดเจนนะครับไม่เบลอนะครับชัดเจนมีเนื้อหามีที่มานะครับมีประวัติบันทึกนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ราคาหน้าพระวัดระฆังองค์นี้นะครับพุทธซ้อนนะครับ อยู่ที่5 ล้านแล้วกันนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับเสือวน ขอเปิดราคา ไว้ที่5 ล้านท่านใดสนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อสอบถามนะครับ ใต้คลิปจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับอยากดูองค์จริงอยากยินดีตอบรับทุกคำคิดเห็นทุกนะครับ และก็ให้ตรวจสอบทุกสถาบันนะครับ เป็นพระ พิมพ์อีกหนึ่งแม่พิมพ์ที่หายากนะครับ คนที่มี นะครับความชื่นชอบหรืออยากได้ไว้ครอบครองนะครับ ท่านที่มีกำลังนะครับ สุดท้ายนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ